ค่ะ วันนี้พาเข้าป่าอีกแล้วนะคะ มาเก็บเห็ดอีกค่ะ เป็นเห็ดคันทาเรนค่ะ แต่ว่าเป็นสีไอ้น้ำตาลค่ะ นี่ค่ะ นี่คือคันทาเรนนะคะ พาเข้าป่านะคะ วันนี้นะคะ เห็นไหม เยอะแยะเลยค่ะ นี่กินได้หมดค่ะวันนี้ คันทาเรนสีน้ำตาลค่ะ แต่วันนี้อากาศหนาวค่ะ นี่ค่ะ
Det er kantareller hele veien her. Du kaster jo hele veien. Kantarell, kantarell.
วันนี้มันฝนตกเยอะแยะค่ะ โอ้ เห็ดเยอะเลยค่ะ คันทาเรน คันทาเรน แกบอก
Traktkantarell, da.
Traktkantarell นี่ นี่ นี่หลังไหน นี่ นี่ นี่ใช่ไหม
Hele veien.
นี่ นี่
Masse.
เออ
Ja.
นี่ค่ะ จริงๆ จะมาเก็บไอ้บลูเบอร์รี่นะคะ บลูเบอร์รี่วายไปแล้วนี่ค่ะเนี่ย บลูเบอร์รี่ไม่มีแล้ว เพราะว่าโดนฝนหนักๆ หมดเลยนะคะ ก็เลยได้คันทาเรนแทนค่ะ นู่นคันทาเรนค่ะ คันทาเรนสีน้ำตาล นู่นหลังได้นู่น นู่น ไปดูเดี๋ยวดูไปทาด้วย
Hele veien. Masse kantarell, se, se.
แล้วนี่ก็ใช่ค่ะ เนี่ยเห็ดนี่เยอะค่ะ นี่คันทาเรนสีน้ำตาล เขาเรียกเห็ดอะไรอ่ะ บ้านเราอ่ะ ก็ไม่รู้นะ
Må tørke det, da.
นู่น โอ้ย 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 Forsiktig glatt นี่ค่ะ เห็ดคันทาเรนเยอะเลยนะคะ นี่ก็คันทาเรน นี่ก็คันทาเรน นี่ก็คันทาเรนค่ะ โห เยอะค่ะ โห เยอะนะคะ เก็บนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เขาบอกว่าอร่อยกันจังเห็ดเนี่ย ค่ะ เยอะเลย เดี๋ยวต้องให้แกดู แกบอกว่า อุ้ย บางทีเราเก็บผิด แกบอก โอ้โห เห็นไหมคะเนี่ย เยอะค่ะ
มีวิตามิน B แล้วก็ D สูงมากนะคะเห็ด
เยอะ กองไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวให้แกมาเช็คดู แกกลัวเราเก็บผิด แกบอกว่ามันมีเห็ดคล้ายๆ กันที่เยอะ ที่ใกล้เคียงกันมาก สามารถตายได้ แกบอกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอากองไว้ตรงนี้นะคะ
ต้านการขยายตัวของมะเร็งด้วยนะคะ
แกมาเช็คอีกทีหนึ่งก่อน
ลดปริมาณน้ำตาลในเลือดด้วยค่ะ
ป่าค่ะ ดูป่านะคะ ป่าเห็ดค่ะ อย่างเงี้ย นี่ค่ะ แกบอกเยอะ นี่ค่ะ คันทาเรน นี่ค่ะ
Der borte. Du ser.
นู่นค่ะ เต็มเลยค่ะ เต็มป่าเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ นู่นค่ะ เหลืองๆ นะ ใช่เลย โอ้ย แกบอกว่าเยอะเลย นี่ค่ะ ทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้ เห็ดเยอะมากค่ะ เนี่ย คันทาเรล คันทาเรลทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ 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 ใช่เลย ใช่เลย หมดเลยนะ ใช่เลย นี่ใช่เลย ดูอีกที่นั่นมันก็เช็คดิ เนี่ย ใช่หมดเลยนะคะเนี่ย ดอกใหญ่มากดูค่ะ เห็ดเหลืองเนี่ยค่ะ ขามันจะเหลืองๆ
Ja, stor.
ใช่ไหม ดูค่ะ เนี่ยเขาบอกนี่เห็ดนี่อร่อย เยอะเลยค่ะ ดู โอ้ นี่ค่ะ ขามันจะสีเหลืองๆ อย่างนี้ค่ะ ใช่เลยเนี่ย ใช่ทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย คันทาเรล มันมีสีเหลืองกับอีกสีออกดำๆ นี้ค่ะ ใช่เลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ขาจะเหลืองๆ นี้ค่ะ ใช่เลย ทั้งนั้นเลยค่ะ นู่นนะ นู่นนะก็ใช่อีก โห เต็มป่าเลยค่ะ โห เยอะมากค่ะ เยอะมาก เยอะมาก เยอะมากค่ะ
จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวเขานะคะ
ได้เยอะแน่ละวันนี้ นู่น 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 เส มั่งเงี้ย ไป มั่งเงี้ย ไปเจ็บดิ อุ้ย ดูค่ะ เห็นไหมคะ เยอะ เยอะเลยค่ะ เยอะเลย เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยค่ะ คันทาเรล เห็นไหมคะ เอา อยู่ทา อยู่ถูกเก็บ เอา เห็นไหมคะ นี่ นู่นค่ะ นู่นค่ะ โมดึง เออ เห็นไหม ต้นมันสวยๆ เลยค่ะ นั่น รากจะเป็นสีเหลืองค่ะ นี่กลุ่มหนึ่ง นู่น นู่น เอ็ด เอ็ดนะ
มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เห็ดค่ะ
เห็นไหมคะ ได้เยอะแน่วันนี้ นี่อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย เห็ดอย่างนี้เลย มันขึ้นตามป่า เพราะนี่หญ้ามอสนะคะ จะมีหญ้ามอส นี่ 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 นี่
Det er snart full.
เนี่ย เห็นไหม ใกล้เต็มกระป๋องแล้วค่ะ จริงๆ จะมาหาไอ้บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ ไม่มี บลูเบอร์รี่หมดแล้ว คนตักไปหมดแล้ว ก็เลยได้เห็ดแทนนะคะ คันทาเรลนะคะ เก็บไม่หมดเลย อยู่โมทา นี่ละ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีเยอะแยะไปตามเนี่ยค่ะ มีไปตลอดเลยค่ะ เยอะมากนะคะ แต่วันนี้มันจะชื้นค่ะ นี่ค่ะ เห็ดมีตลอดเลย เก็บเอาไม่หมด คันทาเรล คันทาเรลค่ะ สีเหลืองเนี่ย ได้เลย ได้เยอะค่ะ วันนี้ได้เยอะ ดูค่ะ เห็นไหมคะ
Hele veien.
เห็ดทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยโอ้
Hele veien.
ตายแล้ว จะกินไหวไหมเนี่ย เยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เยอะมากเลยค่ะ เอามายีไหม ดูค่ะ เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ จะเต็มกระป๋องแล้วเนี่ย เออ หนูวันก่อนมา นี่ค่ะ เห็ดทั้งนั้นเลย อยู่โมทาเพื่อเช็คที่ตรงเนี้ย มันจะ เห็นไหมเนี่ย เออ แล้วดูค่ะ จะเต็มกระป๋องแล้วเห็ด
ประกอบอาหารได้หลายอย่างนะคะ เห็ดค่ะ
นี่ค่ะ เห็ดเยอะมากจริงๆ เลยค่ะ นั่นค่ะ ทางนั้นเลย นั่นก็เห็ดนะคะน่ะ ดูค่ะ เห็ดเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้ เห็ดเต็มเลยค่ะ
Aldri så mange før.
เห็ดเยอะมากเลย นู่นน่ะ เห็ดแล้ว อ่ะ มัน Gi meg den, den gi meg. Må se nå. Du må takke for noe vann.
เห็นความแตกต่างไหมคะ ระหว่างเห็ดที่กินได้กับเห็ดกินไม่ได้ นี่ค่ะ อันนี้กินไม่ได้ แต่ต้นบางทีคนจะมองว่าใกล้เคียง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ จริงๆ ไม่ใช่นะคะ ต้องดูนะคะ นี่ อันนี้จะไม่มีลำต้นสีเหลือง นี่ลำต้นสีเหลืองคือกินได้ คันทาเรลค่ะ อันนี้สีแดงมาตลอดเลย กินไม่ได้ อันตรายนะคะ ตายเมานะคะเนี่ย กินแล้วจะเบื่อค่ะ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆ ด้วยค่ะ เก็บเห็ดค่ะ
นี่ค่ะ จริงๆ จริงๆ เราจะมาเก็บไอ้บลูเบอร์รี่ แต่ได้เห็ดแทนนะคะ วันนี้ได้เห็ดก็เป็นกระป๋องหนึ่งค่ะ เต็มกระป๋องเลยนี่ค่ะ ได้เยอะมาก เห็ดนี่ค่ะ เห็ดเนี่ย เห็นไหมคะ คันทาเรลสีเหลือง
หรือน้ำตาล
นี่ ค่ะ เห็นไหม ได้หนึ่งกระป๋องเกือบเต็ม แค่นี้ก็ทำไม่ไหวแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
ในป่าหนาวค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พาเก็บเห็ดนะคะ ในป่านะคะ ป่าวันนี้จะชื้นมากนะคะ เพราะว่ามันฝนตกมา 2 วัน 2 คืนติดๆ นะคะ ป่าเลยชื้นนะคะ เห็นไหมคะ แต่เห็ดเยอะมากค่ะ เห็ดเยอะมากจริงๆ ได้เห็ดอีกแล้ว คันทาเรลสีน้ำตาลนะคะ วันนี้ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณจริงๆ ค่ะ Ladda pa tour ค่ะ